หนึ่งเมนูอาหารที่ทำให้เหล่าดาราชวนคิดถึงซีรีส์เรื่องรักล้นพุง
อยากจะให้เป็นข้าวกะเพราไก่ไข่เจียวครับผมเพราะเป็นอาหารที่มันแบบกินกันตั้งแต่เด็กจนโตใช่ไหมฮะก็ยังกินอยู่ส่วนไข่เจียวก็คือเป็นอะไรที่คุ้นเคยมากไข่เจียวใส่อะไรก็ได้จะใส่พริกใส่น้ำปลาใส่แหนมใส่อะไรคือมันมีหลายสีสันหลายรสชาติในนั้นมากมันก็เหมือนกับคนในเรื่องนี้แม้กระทั่งตัวทอยใช่ไหมฮะกับตัวของนางเอกเองที่กลับมาเจอกันก็คือมันก็มีความคุ้นเคยกันอยู่อะไม่ต้องคิดเยอะไม่ต้องปรุงอะไรเยอะสุดท้ายก็กลับมารักกลับมาอยู่กันด้วยกันได้เหมือนเดิมแล้วก็ทุกตัวละครแวดล้อมเลยฮะเพราะความคุ้นเคยความผูกพันครับผม
ป่านนึกถึงข้าวผัดแกงเขียวหวานไก่กรอบ คือป่านเป็นคนชอบกินแกงเขียวหวาน แล้วเวลากินแกงเขียวหวานเนี่ยเราเอาแกงมาโปะลงบนข้าวใช่ไหมมันก็จะมีความแฉะของข้าวอยู่ด้วย แต่ว่าพอเวลาเราเอาข้าวไปผัดกับแกงเขียวหวานเลยเนี่ย มันจะมีความกลมกล่อมกำลังดี ไม่แฉะเกินไป ไม่แห้งเกินไป แล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยไก่กรอบ ก็จะแบบใกล้เคียงกับความรักที่แบบมีความพอดีลงตัว มีความเผ็ด มีความเค็ม แล้วก็มีไก่กรอบเป็นเครื่องเคียง เอาไว้แกล้ม อันเนี้ยคือ perfect แล้วก็ลงตัวที่สุดเหมือนรักล้นพุงเลยค่ะ
ส้มตำครับ มีทั้งความแซ่บความเผ็ด ความร้อน บางครั้งก็มีความหวาน บางครั้งก็มีความเปรี้ยวความเค็มของแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
บุฟเฟ่ชาบูนะฮะเพราะว่าอย่างแรกเนี่ยเราเราคัดสรรวัตถุดิบมาอย่างดีเพื่อคุณนะครับนักแสดงทีมงานสคริปต์ แบบอย่างดีมากทุกอย่างนะครับแต่ว่าในสิ่งต่างๆที่เรามีเนี่ยเราก็มีของทั้งแบบที่มันมีประโยชน์ผักอะไรอย่างเงี้ยแบบในชาบูกับของที่มันอาจจะทำให้อ้วนนิดนึงนะครับแบบว่าเบคอนอะไรต่างๆแต่อ้วนในที่นี้อาจจะเป็นแบบอ้วนความสุขไงที่ได้ดูเราไง
เมนูที่เป็นอาหารญี่ปุ่นเพราะวันนั้นธงชัยกับพี่เอ๋นางเอกในเรื่องนี่เป็นพระเอกไหมในเรื่องนั่งกินอาหารญี่ปุ่นกันใครไม่รู้หรอกว่ามันขนาดไหน เพราะต้องถ่ายหลายตอนหลายจังหวะหลายคัทหลายเทคแล้วอาหารญี่ปุ่นมันต้องกินเป็นคำๆพุงปิ้นเนี่ยจุกมากๆ
เมนูสุกี้ค่ะ เพราะว่าจะได้คู่กับธงชัย ธงชัยชอบกินชาบูเราเป็นสุกี้ สุกี้เวลาเรากินด้วยกันใช่ปะมันอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน เพราะฉะนั้นเวลากินแล้วเราก็จะนึกถึงกัน เวลากินเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยร้อนแรง
ผัดไทยดีกว่าค่ะ เพราะว่าทานบ่อย แล้วก็แต่ไหนแต่ไรก็ทานมาแต่ผัดไทยนะคะ มันเป็นอาหารที่ง่ายๆ แล้วก็อร่อยด้วย
น่าจะเป็นเมนูที่เป็น comfort food นะคะอาทิเช่นสปาเกตตี้ <laughs> เป็นคนชอบกินพาสต้ามาก เป็นอะไรที่แบบว่าทำเองที่บ้านแล้วมันมีความรู้สึกแบบ เออ อันนี้มันเป็น home food มันเป็นเอ่อการสื่อสารความรักสู่เส้นพาสต้านั่นเอง <laughs> ได้ปะ ค่ะ
รามยอน หรือว่าบะหมี่เกาหลีค่ะ เราทานกันได้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นนอกบ้านหรือว่าในบ้านมองไปทางไหนเราก็เจอนึกถึงหรือว่าท้อใจหันไปเมื่อไหร่ก็เจอเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ติดตามซีรีส์สุดอร่อยหอมความรักสุดฟิน รับรองสนุกแน่ เร็วๆนี้ทางเพจ True ซี เจ Creations